สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ ผมอยู่กันที่ Sansiri Backyard ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมาหาเพื่อนนะครับ เที่ยวกันนะครับผมแถวๆนี้ครับแล้วก็เห็นแถวนี้นะครับนี่เลย Sansiri Backyard เนี่ยนะครับเป็นฟาร์มกลางเมืองครับทุกคนก็เลยจะชวนพี่โม่มาด้วยอ้าวไปไหนล่ะมานี่ก่อน <laughs> มาเข้ากล้องด้วยกันวิ่งจ็อกกิ้งเพลินเลย นี่พี่โม่มาแล้วนะครับ
มา
คือเป็นไงพี่
ตั้งแต่เช้าแล้ว
มาตั้งแต่เช้าแล้วเหรอ
นี่วิ่งจะ10 รอบแล้วนะ
มันเกินไปไหม
นั่งรถไฟฟ้ามา
อ๋อนั่งรถไฟฟ้ามาโอเค
ลงตรงคิ้ว
ตรงไหนนะ
พระโขนง
อ๋อ
เอาซะหน่อยเช้าเช้า
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
เฮ้ย
ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวชม ไร่กำนันจุนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ
อ่า
Sansiri Backyard นะครับผม
ครับ
มีอะไรน่าสนใจบ้างตามกันมาเลย
โอเคครับ
ไปครับ โอเคนี่นะฮะพี่มาทำตัวแบบว่าเราหมุนแบบนี้นะพี่หมุนตามผมไปนะ 1 2 3อ่ะ
เอา โอเค โอเคเอาไป เอาหมด
ไป เรามีนี่นะครับทุกคนครับเราพูดไปด้วย
อ่า
นี่นะครับก็คือว่าจะเป็นบรรยากาศของฟาร์มนะครับแล้วก็จะเห็นคุณหมุนดิ
เอาหลวงหัวนะ ขอโทษขอโทษ
มันจะมีบรรยากาศของฟาร์มแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรคอนโด
ใช่มันเป็นอยู่ในพื้นที่ของคอนโด
แป๊บหนึ่งหมื่น
มึน
แล้วก็นี่อ่ะตามมาดูนะครับคือก่อนที่จะไปตรงนู้น เราก็มาดูก่อนว่ามันมีหลายอะไรตอนนี้เราอยู่ตรงไหนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
นี่
นะครับผม
จุด A ฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปอันเนี้ยไล่กำนันจุนจะอยู่ตรงนี้
เป็นโซนพื้นที่ตรงนี้
ใช่ก็จะเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะครับแล้วก็จะมีโซนของการปลูกเขาเรียกว่า พืชทิศอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีบ่อน้ำเลี้ยงปลา มีฟาร์มมีไก่ด้วย
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกผัก
ใช่แล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินกันไปตรงไหนตรงนี้
นี่ตรงนี้
อ่ะโอเคไปครับผมคุณผู้ชม
อ่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
อ่ะแป๊บนึงก่อนที่ไปเก็บทำกิจกรรมเขาแบบเดิน
นี่ด้านนี้
explore สำรวจก่อนนะว่าเป็นยังไง นะครับ
สำรวจ
ตรงนี้เขามีโปรแกรมเขาเรียกว่าจุดรับกล้าไม้ฟรีด้วยนะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเขาเขียนไว้อยู่เนี่ยที่ก่อน
เห็นไหม เห็นไหมคุณผู้ชมก็คือใครที่ผ่านมาแถวนี้นะครับก็มารับกล้าไม้ฟรีได้นะครับบริเวณนี้
นี่ เพียงนำถุงผ้ามารับ จำกัดสิทธิ์คนละหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับ
ผมชอบชื่อว่าปลูกหนึ่งให้ถึงแสนนะครับก็คือล้อกับ ชื่อโครงการอะไรไปด้วยเรียบร้อย
ใช่ครับ
มีต้นอะไรบ้างอันนี้เลย
ต้นทองกวาว
ต้น
ทองกวาว
ทองกวาวนี่เหมือนเป็นนางเอกมนต์รักลูกทุ่งปะ
ใช่อยู่คู่ไก่ขาวไง
มันร้องเพลงว่าอะไรนะเพลงเปิดมนต์รัก
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มละลื่นคงคืนลงคอ ไอ้ขาวไอ้ขาว
แค่นี้แหละ
อันนี้
<laughs> คือตอนแรกอาจจะคิดมุกแต่คิดไม่ทัน แล้วก็มีต้นแคนาดาด้วย
แคนนา แคนานะครับที่ดอกขาวๆที่ชอบอยู่ในปั๊มปตท
เอออ๋อแล้วก็มี
อันนี้
ต้นชงโค
ชงโค โอ้ย
อันนี้สุภาพนะถ้าไม่สุภาพจะเป็นต้นชงวัว
ใช่ครับนี่ชงโคนะ
เออ เออ
ก็อันนี้ที่ตอนเด็กๆเราเอาใบมันมาปั๊มในสมุดเห็นไหมที่คุณครูเขาชอบให้ไปเก็บ
อ่ะจริงดิ
นี่ไง ตอนทำงานศิลปะไงโอ้ยมีข้างในอีกไปดูไหม
นี่นะครับคุณผู้ชม ไปดูกันว่านอกจากส่วนที่รับต้นไม้ฟรีแล้วมีอะไรอีกนะครับ
ไป โอ้ย มีรถเข็นนี่ไงมีรถเข็นให้ด้วยสำหรับช็อปนะฮะท่านใดจะไปช็อปต้นไม้นะมีรถเข็นไปให้ด้วย
เออ
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องหนักเดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนเดี๋ยวให้รอนถือให้ไม่เป็นไร
เออ โอเคได้
โอเคนะ โอ้ยมีตะกร้าให้ด้วย
เออ
เหมือนเรามาช้อปปิ้งเลยเนาะ
ใช่เราเอาสักหน่อยไหมล่ะ
ถือไปเหรอเราจะเอากี่ต้นเลยเหรอ
เราไม่เอาหรอกเราอย่างนี้แหละ อ่ะเดินเดินสำรวจ
ตรงนู้นสวยอ่ะ
1 2 3ฟลิปไป
โอ้ยดูอันนี้ใบแปลกมากเลย
เออเปลี่ยนก่อน อันนี้ของจริงของปลอมครับเนี่ย
ของจริง หูใบ
อ๋อ
น่าจะเป็นเฟิร์นแต่ไม่รู้ชื่อพันธุ์อะไร
เป็นเฟิร์นพิมพ์ชนก
ไม่ใช่เป็นเฟิร์นต้นไม้
อ๋อโอเค
นี่ตลกอยู่ล่ำไฟ
เออมันต้องมีอะไรทำไงต้องมีแบบคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลา
ใช่
อ่ะตอนนี้ เนื้อหา
เฮ้ยเหมือนเจอของดี
เฮ้ยสวยนะ นี่จริงๆอ่ะเคยที่จะซื้อพวกเนี้ยมาปลูก
เป็นเราเป็นไง
ตาย
พอเราไม่เข้าใจไง
<laughs> เออ
เราโอ้ยอันนี้ด่างด้วยนะเนี่ย เนาะ อย่างนี้ด่าง
ด่างใช่ป่ะ
ใช่อันนี้ก็ นิยมคนชอบปลูกไม้ด่าง
เขาบอกว่าช่วงสมัยไม้ด่างฮิตๆเนี่ยตรงนี้คือแบบว่าฮิตมาก
ด่างมาก
นี่ก็นี่ด่างไหมเรียกด่างปะ
ไหน
เนี่ย
อันนี้น่าจะด่างฮะถ้าไม่ด่างคงจะเป็นใบเขียวๆน่าด่างครับแบบนี้ด่าง
ด่าง
ด่างไหมครับแบบนี้ด่างไหมครับ ไม่ด่างครับเป็นปกติของสายพันธุ์เขานะครับ
ไม่ด่าง โอเค
โอเคไปต่อ
ไปทางนู้น
อุ้ย
อะไรครับผม
อันนี้ใบเปปเปอร์ใบมิ้นท์แน่เลย
มาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไปทุกสวนต้องมีทุกสวนเลยนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่
<laughs>
เออใช่ใช่ใบมิ้นท์ครับใบมิ้นท์
เออ เออเออ อืม
เฮ้ยนี่ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ประดับเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะว่าใครที่ในเมืองเนาะก็จะปลูกแบบว่า
อืมอืม
เล็กๆน้อยๆไม่ได้ปลูกเยอะก็คือที่นี่เหมาะเลยครับสำหรับใครที่อยู่ในเมืองหรืออยู่คอนโดอย่างเงี้ยครับก็สามารถมาเลือกชมต้นได้เลยอันนี้ก็นี่ก็ใบมิ้นท์อีกเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
แต่ผมว่านะอันเนี้ยหอมแบบเหมือนกลิ่นไอ้นี่เลยอ่ะ
กลิ่นหมากฝรั่ง
เออกลิ่นเขาเรียกอะไรนะลูกอมพรอ่ะ
เนี่ย
อันเนี้ย อืมอันนี้ไม่ใช่มั้ง
นี่เหมือนยาสีฟัน
<laughs>
อันนี้เหมือนยาสีฟันจริงๆ
อุ้ยอันนู้นมีเฟิร์นแบบทั้งหลังเลยอ่ะไปดูเฟิร์นไปดูเฟิร์น
ไป ดูเฟิร์นข้างหลังกันดีกว่าอันนี้
แป๊บหนึ่งนะขออนุญาต
ยางอินเดียนะฮะ
ถอดแมสก่อน หอบ อ่ะคือเนื่องจากว่าเรามาในวันธรรมดาด้วยแหละ มันก็เลยแบบว่า ก็โชคดีไปไม่ค่อยมีคน
ใช่ฮะ เพราะว่า ก็จะเป็นวันธรรมดาแต่ถ้าเราชนเสาร์อาทิตย์เนี่ย
คนน่าจะเยอะนะ
หนาแน่นฮะ
ใช่ใช่ใช่
บอกได้เลยว่า ผู้ปกครองจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมได้นะครับเพราะว่ามีกิจกรรมให้ด้วย
ต้นตีชวานี่มันคืออะไรทำไมเขาปลูกกันเยอะจังวะ
ตีชวา น่าจะเป็นสมุนไพรหรือเปล่า
เดี๋ยวไปหาข้อมูลนะครับคุณผู้ชมใครที่มีความรู้เรื่องนี้นะครับก็
ตีชวา
เขาเรียกอะไร คอมเมนต์มาได้
ส่ง คอมเมนต์มาหน่อยว่าตีชวาเนี่ยมันใช่สมุนไพรไหม
คุณผู้ชมก็บอกว่าก็ search Google เอา
โอเคขอบคุณนะครับวู้
อันนี้
วู้ใหญ่มาก
ไปครับ อันนี้ดูดีมีสกุลลุนชาติมากเลยอ่ะ แคคตัสทั้งหลายทั้งปวง
นี่ ใช่อันนี้สวยมาก แคคตัสนะฮะ นี่อันนี้เหมือน
เดี๋ยวผมกลับกล้องให้คุณ
อ๋อนี่เขามีราคาแปะไว้ด้วยนะ50 บาทเนี่ย
ดูดีอ่ะ
เห็นไหมอันนี้ชื่อดาวล้อมเดือน50 บาท เขาก็จะมีราคาแปะไว้สำหรับใครที่ชอบนี่ก็แวะมาอุดหนุนหรือเลือกหาไปปลูกได้นะครับ
ดูดี อันนี้เป็นโซนขายนะโซนเป็นจริงๆ
นี่ ใหญ่มาก ใหญ่สุด
เจ็บไหม
ๆหนามแหลมมากโอ้นี่อันนี้น่าเอาไปปลูกฮะ ใหญ่มากเลย โอเค
ไปแล้วคุณผู้ชม
ไปต่อนะฮะ
อันนี้ตากล้องผมครับ ตีชวาเฮ้ย หุย ทุกคน เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ตีชวา เป็นพืชสมุนไพรครับสรรพคุณสมานแผลดีดับพิษทั้งปวงดับพิษโลหิตแก้ริดสีดวงขับปัสสาวะ วิธีการใช้นะ ก็คือใช้1ต้น1ต้น1กำมือหรือ 10-15 กรัมล้างให้สะอาดต้มลงในน้ำเดือด1 ลิตรนาน15 นาทีกรองเอาน้ำใช่แล้วก็ดื่มเช้าเย็น
ดับพิษ
จะหายวันหายคืนโอ้เป็นไง
เป็นไง
ชื่อคุณหู
เป็นไง
ว่าเป็นสมุนไพรนี่
คุณผู้ชมทางบ้านส่งคำตอบมาเร็วมาก
เร็วมากฮะเข้ามาแบบบุ๊บบับเลย
<laughs>
ไวสุดๆอันนี้เป็นโซนเฟิร์น
โซนเฟิร์นคือถ้าบ้านผมทำสวนปาล์มเนี่ยถ้าเฟิร์นอ่ะมันจะชอบขึ้นตรงต้นสวนปาล์มเนี่ยเฟิร์นแบบเนี้ยเฟิร์นแบบเนี้ย
แบบนี้นะแบบไหนขึ้นบนต้นปาล์มบ้านเอง
แบบนี้แบบนี้ก็ขึ้นแล้วแบบนี้ก็ขึ้น
วันนี้บ้านเองเยอะเลยเหรอ
ใช่แต่ว่ามันจะไปขึ้นเป็นต้นเล็กๆอ่ะเนี่ยขึ้นเป็นต้นเล็กๆแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยบ้านผมอ่ะจะชอบขึ้นแบบนี้มาก
อ๋อ
หุยน่าจะเอามาขายว่ะเขาขายอันละเท่าไหร่เนี่ย30
30 บาทเองก็ขุดมาขายสิ
บอกแม่ขุดมาขายดีกว่าว่ะ
ขุดอุ้ยนี่เฟิร์นนี่แปลก
เดี๋ยวบอกแม่ขุดเฟิร์น
อันนี้อันใหญ่ฮะ
ตรงสวนปาล์มที่บ้านขายครับทุกคน
แล้วถ้าเฟิร์นหยันล่ะครับ
มันขายได้
ต้องไปดัดฟันนะฮะ
คุณเล่นมุกคุณ ไม่รอผมเลย <laughs> อะไรนะเอาใหม่เอาใหม่
เฟิร์นหยันฮะ
ฟันเหยินครับผม
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นเนี่ยจะชอบขึ้นอยู่ในที่ที่ชื้นแล้วก็คืออากาศป่าฝนนั่นแหละฮะก็คือมีความชื้นสูง
ป่าฝนอันนี้เรียนมา
ใช่
Tropical Rainforest yeah จะมาแค่นี้
โอเคฮะก็จะมีพวกนั้นอยู่เยอะเนี่ยเป็นป่าฝน
อืม
เขตร้อนชื้นบ้านเรานี่แหละฮะ
อืม
ถ้าร้อนแล้วไม่ชื้นก็จะเรียกร้อนแห้ง
อันนี้โรสแมรี่ไหม
นี่โรสแมรี่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่อ่ะผิดนะครับ
อันนี้
เป็ดครับ
ปลีกหางกระรอก
ปีกหางกระรอก อ่ะ
ถ้า
เห็นไหม
โรสแมรี่จะไปหาโรสแมรี่กันไหมล่ะ เผื่อมีน่าจะมีนะ
เออผมว่าคิดว่ามี อ่ะไปออก
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคน โอ้ย
เห็นหน้าผมทั้งคลิปแล้วครับวันนี้
ใช่ครับ เห็นแต่ดากผมนะฮะวันนี้ อ๋อมีโซนกล้วยไม้
คล้าใบเงิน อุ้ยอันนี้ก็ดูดีนะอันนี้เหมือนน่าจะเอาไปแต่งเป็น อ่ะ
ตุ๊กตาเริงระบำ
น่า
นี่ดอกสวยมากสีเหลือง
อืม
เป็นไม้ รากอากาศ
เป็นไม้อะไร
ก็คือกล้วยไม้นั่นเอง
ก็คือไม่ต้องใช้ดิน
ใช่ฮะเขาจะเป็นไม้ที่เกาะอยู่บนต้นไม้ต้นอื่นอีกทีหนึ่งโดยลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับเขาจะอยู่แบบนั้น
แล้วถ้าลักษณะเชิงพยากรณ์ศาสตร์ล่ะครับ
พยากรณ์ศาสตร์ก็อยู่ยังไงก็ได้แล้วแต่คนปลูก
นี่พี่ผมอยากจะพูดเลย
อะไร เคยเห็นชอบ
<laughs> ต้นเนี้ย
แพงพวย
ต้นพวกเนี้ยเชื่อไหม
ทำไม
แถวบ้านผม
เยอะมาก
เยอะมากขึ้นมันจะชอบขึ้นตรงชายทะเล
ใช่แพงพวยนะฮะ
ผมไม่คิดว่ามันจะขายได้ขนาดนี้
ก็ถ้าเอามาทำให้มันสวยมันมีหลากสีเห็นไหม
อืม
ถ้าเราจัดในรูปแบบที่มันเป็นแพ็กเกจแบบนี้ก็ขายได้ทุกอย่าง
ขายได้
อยู่ที่ว่า เราหาคนซื้อได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
เอออันนี้สำคัญไปดูต้นไม้ต้นรากเขาเรียกอะไรนะต้นไม้ฟอกอากาศครับ
ป่ะ ฟอกอากาศฮะก็เหมาะกับอยู่ในห้อง หรือว่าโต๊ะทำงานอะไรพวกนี้
อืมอันนี้ผมชอบ
นี่ก็เป็นอินเดีย
ยางอิงเลียเป็นไงเป็น
มันพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่พูดไทยไม่ค่อยชัด
พูดอังกฤษ
ได้ไม่ได้เลยอะไรเนี่ยส่งอะไรกัน
<laughs>
โอ้อะไรเนี่ย โอ้อันนี้ดอกอันนี้สวยมาก
เออ อันนี้ดอกอะไรพี่
อันนี้นะฮะเรียกออมชมพูนี่
อืม
ไงหูงามมาก ออมชมพูนะฮะนี่
ครับ เดี๋ยวนี้ เออเออเออ
ออมชมพู
ถ้าอมชมพูมันจะเป็นอะไร
ถ้าอมชมพูเนี่ยมันก็จะเป็นแก้มเด็กฮะ
อ๋อ
สีอม
ปกติถ้าเราคุยกันไม่ใช่แก้มเด็กนะ
ใช่ไม่ใช่แบบนี้เฮ้ยอันนี้ด่างนะเนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชมเราไปดูไม้ดอกไม้ประดับไม้หลากสีอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันที่ไร่กำนันจุนกันต่อนะครับไม่ใช่ไร่กำนันจุนที่เพชรบุรีนะเอ้ยเพชรบูรณ์นะ
ทางไหน เพชรบูรณ์
<laughs> เขาบอกว่าเขาจะยกเพชรบูรณ์มาอยู่ตรงนี้
มาอยู่ตรงนี้
เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ก็เพื่อให้คนเมืองเนี่ยได้เห็นป่ะ
ครับ
Okay.
โอเคครับทุกคนเดินดูแล้วเรียบร้อยอันนี้ แผนให้เห็น ไปดูฟาร์ม กับไปดูไร่กำลังจน
ไปต่อเมื่อกี้เราเดินดูพวกไม้ดอกไม้ประดับไม้ฟอกอากาศมาแล้ว
แล้ว ใช่แล้วเดี๋ยวไปเก็บผัก
เดี๋ยวเราเดินวนดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูตรงสวน
เอาวนสักกี่รอบดิ
เอา3 รอบแล้วก็เผาเลย
แฮ่
บ้าหรือเปล่าไม่ใช่
บ้าบอจริงไปครับ
อันนี้
นี่มีเมลอนเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเอ๊ะกูจะเข้าทางไหน
วน เข้าได้เลย
ให้เข้าทางไหนโอเค
อุ้ยฟาร์มเมลอนนะทุกคน
เมลอนไปเข้าไปดูสิเข้าได้ไหมเนี่ย
เข้าได้เราขออนุญาตเขาไปหมดแล้ว
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปหาเรียกทำไมล่ะ
ขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำนิดนึงนะพี่
เชิญฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอมาถ่ายนิดนึงนะครับพี่
อุ้ยสวยมากเลย
หมายถึงเมลอน
หมายถึงพี่เขาครับ
เอ้ย
ปากหวานใช่ไหม
อันนี้
หนีเลยพี่เขาหนีผมละ
พี่หนีเลย เดี๋ยวขอดูก่อนก็ได้ขอดูก่อนนะอันไม่ใช่เมลอนนะพี่
เดี๋ยวขอดูก่อนแล้ว อันนี้คืออะไรฮะต้นอะไร
เป็น
ก็จะอันนี้จะเป็นเมลอนไอ้สีเหลืองค่ะ
อ๋อเป็นเมลอน
แล้วก็นั้นจะเป็นฟักทองยักษ์
อ๋อนี่ฟักทองยักษ์
อ๋อ
ของแถวนี้เป็นเมลอนสีเหลือง
อันนี้อีกกี่เดือนเก็บได้
ไอ้ตั้งแต่เราเพาะเม็ดจนกระทั่งเก็บเกี่ยว65 วัน
65 วันซึ่งอันนี้เหลืออีกกี่วันจะได้กิน
65 วัน
อันนี้อยู่ที่ประมาณเดือนครึ่ง
อ๋อก็จะได้กินแล้ว
ค่ะ ประมาณเดือนตุลาก็ได้เก็บแล้ว
อ๋อได้เก็บแล้ว
กลางเดือน
ปกติเมลอนเขาขายกันยังไงอันนี้ไม่รู้เลย
ก็อันนี้ตอนนี้ค่ะเราเปิดไอ้ให้ลูกค้ามาเก็บเอง
จองเหรอเก็บเองด้วย
เก็บเองเลย
ใช่ค่ะ เก็บเองคือลูกละ250 บาทเอง
ลูกละ 250 บาท
อ๋
ลูกเล็กลูกใหญ่ราคาเท่ากันหมดเลย
อ อืม
เข้าไปเลือกเองตัดเอง
แต่ที่สำคัญคือ
คือ
เป็นออร์แกนิกฮะก็คือปลอดสารนะครับ
ออร์แกนิก
100% นะที่นี่
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวดูลูก
ขอเดินวนดูหน่อยนะพี่
เขาทำโรงเรือนน่าสนใจมากเลยเห็นไหม
เป็นยังไงเป็นยังไง
เขาทำให้เลื้อยขึ้นไปข้างบนอันนี้หนึ่งต้นไว้กี่ลูกครับเนี่ย
ปกติเราจะไว้ห้าต้นเนาะเออห้าลูก
5 ลูกต่อ1ต้น
แล้วใช่ค่ะ พอเราผสมดอกเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เราก็จะมาคัดลูกอีกที
เอามาคัดออกอีก
ใช่ค่ะ เหลือแค่ลูกเดียว
อ๋อไว้5แล้วก็ใน5ลูกเรามาคัดลูกที่ดีที่สุดไว้แค่ลูกเดียวตอน1 ต้น
ใช่ค่ะนี่คือเราผสมดอกแล้ว
อ๋อ
เนี่ยค่ะอันนี้ดอกตัวเมียเขา
อ๋อดอกตัวเมีย
ตัวเมียจะเป็นแบบนี้เราก็จะเอา
นี่
ตัว
ตัวผู้
ดอกตัวผู้
ตัวผู้
ก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อตัวผู้จะไม่มีกลมๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ อันนี้คือเราผสมตอน อันนี้คือตัวผู้
ก็
ตัวผู้เขาจะไม่มี ลูกแบบนี้ติด อย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ
พี่ต้องเปิดหน้าไว้
ได้เลยได้เลย
ได้เลยเปิดได้เลยเขาจะได้รู้ว่าใคร
เออ
โทรหน่อยนี่เราดูแลทั้งอันนี้คือพื้นที่รับผิดชอบของพี่เขานะครับ
เนี่ย เป็นเคล็ดลับการผสม
เมลอนนะฮะ
เมลอนนะ
ได้เลย
เป็นยังไงครับพี่
เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นตัวผู้เนาะตัวผู้จะไม่มีดอกไม่มีตุ่มๆแบบนี้
เป็นตัวผู้ อ๋อจะไม่มีกลมๆแบบนี้คือตัวผู้ไอ้กลมๆแบบนี้คือตัวเมียนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เราก็จะ ฉีกดอกเขาอย่างนี้
ฉีกดอกเขาออก
ใช่ค่ะ
ให้เอาเหลือแค่นี้
แล้ว ใช่อันนี้จะเป็นเกสรเขา เหลืองๆอะค่ะ
เหลือง
ทำไง
เราก็จะมาผสมอย่างนี้
อ๋อเอาไปทา
ใช่ค่ะ เขาจะมี3กลีบนะคะข้างในเราก็จะ
ข้างในก็
เนี่ยค่ะ
แล้วเรารออีกกี่วัน
อันนี้ที่ว่าเราจะรู้ก็คืออันนี้ผสมเสร็จแล้วเมื่อวาน ดอกเขาจะยุบแบบนี้เลย
อ๋อ
อ๋อ
ถ้ามีการผสมเนี่ยก็คือดอกเขาจะม้วนลง
ดอกยุบ
ใช่
ไปเลย
เลย
อันนี้บานเมื่อคืนนี้ อย่างนี้
อ๋อนี่บานเมื่อคืน
ค่ะผสมเสร็จแล้ววันนี้
ผสมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็จะยุบอ๋
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อครับผมขอบคุณนะครับพี่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามช่องไร่เทพและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไร่เทพได้ที่เบอร์ 0994348228 ครับผม